ถัดไปจะเป็น target สองจุดห้า นะครับ เป็น substantive target ตัวสุดท้ายนะครับ ของของเอ่อของ SDG สอง นะครับ อันนี้ก็บอกว่าภายในปี อันนี้คราวนี้มันเป็น สองพันยี่สิบ แล้วนะ ภายในปี สองพันยี่สิบ เนี่ย เอ่อ บอกว่าให้รักษาความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับ ทั้งพืชและสัตว์นะครับ แล้วก็ ให้มีธนาคารเมล็ดพันธุ์ที่มีการจัดการที่ดีและหลากหลายนะครับ ในระดับชาติและภูมิภาคนะครับ แล้วก็นานาชาติ อันนี้เขาก็ไล่ขึ้นไปเนาะ nation นะครับ region แล้วก็ international นะครับ แล้วก็เข้าถึงและแบ่งประโยชน์อย่างเป็นธรรมนะครับ เกี่ยวกับทรัพยากรด้านพันธุกรรม นะความรู้ที่เกี่ยวข้องนะครับ ตามที่ตกลงกันระหว่างประเทศ อันนี้ มันจะเกี่ยวกับเรื่อง ลิขสิทธิ์ในเมล็ดพันธุ์ที่ตัดต่อพันธุกรรมอ่ะ เออ มันเรียกอะไรนะ อะไร C อะไร ซี ซี พี อะไรสักอย่าง C ซี พี ที ที พี อะไรเปล่าวะ ใช่ไหม ที่ว่า ตอนนั้นประเทศไทยจะเซ็น แล้วก็ มีคนออกมาประท้วงกัน แล้วมันก็เงียบๆไปอ่ะ แล้วพอสักพักหนึ่งมันก็แอบไปเซ็นเรียบร้อยแล้วนะครับ พอเรื่องเงียบมันก็แอบไปเซ็นเรียบร้อย เอ่อ แล้วก็ ผมไม่แน่ใจว่ามันมีหนัง หนังตระกูล ตระกูลพวกหนังจารกรรมอ่ะ พวกเจมส์บอนด์หรือว่าพวก Mission Impossible หรืออะไรตระกูล หนังโทนๆนั้นน่ะ ก็มีเรื่องนี้นะ ก็มีเรื่องเนี่ย เรื่องความลับเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์ จะต้องมีธนาคารเมล็ดพันธุ์ที่อยู่แบบขั้วโลกอะไรอย่างเงี้ยที่เขาแบบ เอ่อ อะไรอ่ะ ไป เหมือนจะไปจารกรรมเมล็ดพันธุ์พืชอะไรกันเหมือนกันนะ ก็แปลว่ามันเป็นเรื่องใหญ่เรื่องนี้นะครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ค่อยรู้สึกเนี่ย เพราะว่าเราทำเกษตรแบบ เขาเรียกเขาเรียกว่าเป็นเกษตรเชิงประเภทแบบเป็นมรดกตกทอดกันมาแต่ปู่ย่าตายายอะไรเงี้ย เราไม่ได้มาทำอะไรแบบนี้นะครับ ไม่ได้มาทำเป็นเชิง เชิง ลิขสิทธิ์ทางปัญญาอะไรแบบนี้นะครับ ก็เลย นั่นแหละ แล้วแล้วพอดี ของเรามันแบบใครที่รู้เรื่องพวกนี้ก็จะมองว่าจะสร้างผลประโยชน์ให้ตัวเองยังไง มันก็เลย ก็เลยไปกันใหญ่เกษตรกรบ้านเราก็ถูกกดอยู่อย่างเงี้ย แล้วใครที่รู้ข้างบนมันก็ มันก็ดักกินไปหมดนะครับ ก็เอออันนี้บนอันนี้มันเป็นภาพใหญ่ที่ มันเป็นภาพใหญ่ที่ไม่ค่อยมันไม่มีคนคุยนะเรื่องเนี้ย แล้วถ้าเกิดมันไม่มี ไม่มี ไม่มีไม่มีม็อบในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยปัญหาพวกนี้มันก็จะไม่ได้มีใครพูดหรอกนะ ในบ้านเราอะนะครับ เอ่ออันนี้นอกเรื่องหน่อยนะคืออย่างพวกนักเคลื่อนไหวเนี่ยที่ถูกจับเข้าคุกไปแล้วเนี่ยเช่นพวกไผ่หรือพวกไม้ระยองอะไรพวกนี้ จริงๆเขาไม่ได้เคลื่อนไหวทางการเมืองอะไรเป็นหลักหรอกนะคือประเด็นเขามันไม่ได้เรื่องสังคมการการปกครองอะไรพวกนั้นนะประเด็นเขาเริ่มมาจากพวกนี้นะ เขาประท้วงเรื่องของ เรื่องของธรรมชาติเรื่องของเหมืองเรื่องของอะไรมาก่อนเรื่องทรัพยากรธรรมชาตินะครับ เสร็จแล้วพอมันไต่ประเด็นขึ้นไปเรื่อยๆมันมันถึงมาแตะเรื่องโครงสร้าง อำนาจของประเทศอะเพราะว่ามันเกี่ยวกันหมดเลยนะครับ อ้าวกลับมาเรื่องเนื้อหาอันนี้นะ เนี่ยเออเนี่ยตัวเลขชุดนี้ก็เป็นเรื่องเรื่องที่แบบไม่ไม่เคยรู้มาก่อนนะนั่งไล่นั่งไล่ฟังเขาเนี่ยก็แบบเออเว้ย น่าสนใจลองดูนะเขาก็จะไล่ให้ฟังว่าเนี่ยในโลกนี้นะมันมีพืชกว่าสี่แสนสายพันธุ์เลยนะ ครึ่งหนึ่งเนี่ยกินได้ แต่ว่าไอ้ที่เอามาทำเป็นเกษตรกรรมเพื่อเป็นอาหารจริงๆเนี่ยมีแค่ร้อยห้าสิบเองนะ จากสี่แสน เหลือสองแสนแต่ว่าที่เอามาเพาะปลูกกันจริงๆเนี่ยเหลือแค่ร้อยห้าสิบเองนะ แล้วตัวเลขสองชุดนี้ยิ่งยิ่งน่าแปลกใจไปใหญ่เลย มีแค่สิบสองสายพันธุ์เท่านั้นที่เป็นอาหารถึงสามในสี่ของโลก นะครับ แล้วอาหารครึ่งหนึ่งของโลกเนี่ยมาจากพืชแค่สามชนิดหลักเท่านั้นเองนะ ก็คือข้าวนะครับข้าวสาลีนะครับแล้วก็ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดเนี่ยไม่ได้มีคำว่า corn อย่างเดียวนะ มันมีคำว่า maize เนี่ยนะ M A I Z E เนี่ยนะ แต่เข้าใจว่าคำว่า corn กับคำว่า maize เนี่ยมันอาจจะมีอะไรที่มันต่างกันอยู่พอสมควรนะแต่ว่าไม่ผมไม่ไม่รู้รายละเอียด เอ่อทีนี้ เขาก็อ้างว่าแล้วทำไมถึงต้องมีสายพันธุ์ที่หลากหลายล่ะนะเขาใช้คำว่า genetic diversity นะครับ เอ่อเหตุผลแรกเป็นเรื่องของ resilience นะครับ ก็คืออย่างที่บอกอะมันต้องแบบ เอ่อฟื้นตัว จากสภาพ extreme ทั้งหลายได้ เช่นพวกเนี้ยช่วงสภาพอากาศนะครับที่เปลี่ยนแปลงนะครับ พวกแมลงศัตรูพืชนะครับ แล้วก็เรื่องความ ขาดแคลนน้ำหรือความแห้งแล้งเนี่ย เพราะฉะนั้นถ้าเรามีเมล็ดพันธุ์ที่หลากหลายนี่เราก็ จะได้ สามารถเลือกเพาะปลูกได้ตามแต่ละสภาวะหรือข้อจำกัดต่างๆนะครับ อันที่สองเนี่ย มันเกี่ยวข้องกับเรื่อง quantity กับ quality นะครับเป็นเรื่องของปริมาณและคุณภาพของอาหารนะครับ เมล็ดพันธุ์ที่หลากหลายมันก็จะนี่แหละมันก็จะให้ สารอาหารอะไรครบถ้วนนะครับพวกวิตามินเกลือแร่อะไรทั้งหลายเนี่ยมันครบถ้วนนะครับ แล้วก็ มีเรื่อง yield นะครับก็คือเรื่องผลผลิตนะครับ เนาะ ก็แบบที่บอกอะคือ อย่างบ้านเรานา หนึ่งไร่ก็ทำก็ผลิตข้าวได้เท่านี้ กิโลหรือเท่านี้ตันอะไรเงี้ยนะครับ กี่สิบปีที่แล้วผลิตได้เท่าไหร่ ปีนี้ก็ยังผลิตได้เท่าเดิมนะครับ ในขณะที่ จีนหรือเวียดนามเนี่ยเขาพยายามจะ พัฒนาพันธุ์ข้าวให้มัน อะไรนะผลผลิตมากขึ้นใช่ไหมครับ ในที่ดินเท่าเดิมอะไรเงี้ย ก็ต้องไปเล่นเรื่องนี้แหละเรื่องเรื่อง เรื่องพันธุกรรมเรื่อง genetic นะครับ อีกอันนึงเป็นเรื่องการประสิทธิภาพการใช้ทรัพยากรนะครับ resource efficiency นะครับ ภายในพื้นที่จำกัดนะครับ เอ่อแต่ว่าพวกดินน้ำฝนอะไรพวกนี้นะครับ มันพร้อมเนี่ยมันก็สามารถผลิตอาหารได้มากเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีเรื่องการปกป้อง คุณภาพชีวิตนะครับของ เกษตรกรรายย่อยนะครับ เนี่ยนะ smallholder farmers เนี่ยนะครับ อันนี้คือ ปกติผลิตเมล็ดพันธุ์หลากหลายตามธรรมชาติเนี่ย จริงเออข้อข้อสี่เนี่ยผมอ่านแล้วผมก็งงๆนะอันนี้นะ แต่ว่าปรากฏว่ามันเป็นเรื่องใหญ่แล้วก็เกี่ยวข้องกับไอ้อะไร ซี พี ที ที พี อะไรที่ที่ว่าอยู่ๆเราก็ไปแอบเซ็นเขาแล้วก็ กลายเป็นว่าเกษตรกรมันเสียเปรียบเนี่ยเดี๋ยวลองอ่านตรงนี้ดูนะว่ามันเสียเปรียบยังไงนะครับ คือเขาบอกว่าถ้าเมล็ดถ้าเรามีเมล็ดพันธุ์ ที่หลากหลาย ที่มีพืมีพันธุกรรมหรือพันธุ์ที่หลากหลายตามธรรมชาตินะ พอมันเป็นของธรรมชาติเนี่ยคือทุกคนเป็นเจ้าของไงเพราะฉะนั้นเกษตรกรก็สามารถนำมาปรับแต่ง พันธุกรรมเองได้นะครับ แต่ทีนี้พอมันมีบริษัท มาเป็นคนปรับแต่งพันธุกรรมเนี่ยกลายเป็นว่า ไอ้ เมล็ดพันธุ์หรือว่า สัตว์ที่เขาไปปรับแต่งพันธุกรรมอ่ะ กลายเป็นว่าบริษัทอาจจะกลายเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์อันนั้นนะครับ แล้วถ้าเกษตรกรจะไปใช้ก็ต้องเสียเงินซื้อนะ นึกออกไหมเพราะฉะนั้น เอ่อคนที่เป็นคนที่เป็นคนดูแล ส่วนกลางของโลกอ่ะอย่างเช่น ยู เอ็น หรือว่าอะไรแบบนี้มันถึงจะต้องมีคลังเมล็ดพันธุ์มีเนี่ยมีธนาคารเมล็ดพันธุ์ที่เป็นสายพันธุ์ธรรมชาติเนี่ย กระจายไปทั่วโลกนะครับ ก็จะได้ไม่มีการ ผูกขาดเมล็ดพันธุ์นะครับที่เป็นที่เป็นลิขสิทธิ์ทางปัญญากันอะไรแบบนี้นะครับ แล้วเขาก็มีตัวเลขสถิติบางชุดให้ดูนะครับ เขาบอกว่าในช่วง ศตวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ย มีสายพันธุ์ถึงเจ็ดสิบห้าสายพันธุ์ที่สูญพันธุ์ไปแล้วนะ แล้วก็บอกว่าไอ้ที่เหลืออยู่อีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยหนึ่งในสามกำลังจะหายไปภายในปี สองพันห้าสิบ นะครับ แล้วเขาก็บอกว่าในปี สองพันสิบเก้า นะครับ มีธนาคารสายพันธุ์เนี่ยอยู่ใน หนึ่งร้อยสาม ประเทศนะครับกับอีก เอ่อศูนย์วิจัยต่างๆในอีก สิบเจ็ด ภูมิภาคนะครับ อันนี้รักษาเมล็ดพันธุ์อยู่ ห้าจุดสี่สาม ล้านสายพันธุ์นะครับ ซึ่งเขาบอกว่ามันมากกว่าปีก่อนหน้าอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วตอนท้ายของข้อนี้ไอ้ผู้ทำคลิปนี่เขาก็จะบอกว่าเออเขาก็ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอ่ะมันควรจะมีกี่สายพันธุ์แต่เขาก็คิดว่าไอ้การที่เรามีเอ่อต้นแบบสายพันธุ์หรือเมล็ดพันธุ์ที่มันเพิ่มขึ้นมากมากเอ่อเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องดีอย่างนี้นะครับอ่ะเราลองไปดูวิดีโอต่อนะครับ
Target two point five. By twenty twenty, maintain the genetic diversity of seeds, cultivated plants, and farmed and domesticated animals and their related wild species, including through soundly managed and diversified seed and plant banks at the national, regional, and international levels, and promote access to and fair and equitable sharing of benefits arising from the utilization of genetic resources and associated traditional knowledge as internationally agreed. I have to admit that before this video, I only notionally understood the importance of genetic diversity for our food supply. So let me show you what I've learned and what I've found. There are approximately four hundred thousand species of plants on Earth, at least half of which are edible by humans. However, according to the I D R C, modern agriculture has become concentrated on a very small number of plant varieties designed for intensive farming. This means that the world's food supply now depends on about a hundred and fifty plant species. And of those a hundred and fifty, just twelve provide three quarters of the world's food. More than half of the world's food comes from a limited number of varieties of three megacrops, including rice, wheat, and maize. Genetic diversity is the total number of genetic characteristics in the makeup of a species. And the thing to really note here is that when there's genetic diversity, it's possible to bring out that diversity to get more favorable traits in crops, for example. And this is a very important consideration when it comes to hunger. So I've tried to sum up this genetic diversity dimension into four big categories. So the first reason we want it is for resilience. As we experience more and more of the effects on climate change, genetic diversity in plants becomes increasingly important so that we can improve crop varieties that are resistant to pests who may be more prevalent in the warmer temperatures caused by changing climates, and also that can cope with those changing temperatures and water conditions. The second is around the quantity and quality of food. Genetic diversity allows us to create crop varieties with high nutritional value, as well as higher yields, which I'm sure you can imagine is very helpful when we're thinking about getting people out of a state of food insecurity or undernourishment. The third is similar. It's around resource efficiency.
So certain crop varieties may perform better, and this could reduce the need to clear forests or to cultivate crops on marginal land areas. And this can really help in protecting important biodiversity in the rest of our na- natural system. And finally, there's a link to the protection of the livelihoods of smallholder farmers as well. Now, this is a little bit complicated to describe, so stick with me for a second. First thing you need to know is that essentially it goes without saying that everyone has a right to benefit from the genetic diversity that is found in nature, and that we can use traditional knowledge around crop variation to create those more resilient crop varieties I just spoke about. However, there is another way to get that more resilient or favorable crop variety, and that's through genetically modifying seeds in laboratories. And they might have desirable characteristics that I've already mentioned, like needing less water to grow, for example. Once a company has done this, they then have intellectual property rights over the use of those seeds, which means that they can charge for those seed varieties. And this is why we have seed banks around the world that keep natural species variation so that we can use traditional methods of variation to create the diversity needed without requiring poor small-scale farmers to purchase patented seeds. I know it's kind of a lot to take in, and I'm only just scratching the surface on this, but it is something to keep in mind that having that natural diversity also makes it more equitable to be used by broader populations. So where do we stand on this genetic diversity? Well, sadly, since the nineteen hundreds, seventy-five percent of crop diversity has been lost, and the remaining twenty-five percent, one third of it, is expected to become extinct by twenty fifty. At the end of twenty nineteen, gene banks in a hundred and three countries and seventeen regional international research centers were holding an estimated five point four three million varieties, which was up one percent from the year before. Now, the thing is, I don't really know what our overall target is, uh, but it has been steadily increasing over time, so I guess that's a good thing. But I think we do need a little bit more context to understand what is a desirable amount of genetic diversity to have. And this is something that I will continue to research and look into, and I will update you if I have any more information. And so those are our substantive targets, our five substantive targets. And now I'm gonna move us into our means of implementation, which remember are the types of targets that focus more on how we will achieve them.
ก็อันนี้คือเขาจบส่วนที่เป็น substantive ห้า อันไปแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเขาก็จะพูดถึงที่เป็น means หรือว่าเป็นวิธีการ สาม อันนะครับ